สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเรจะมาสอนเรื่องแผนผังบอกตำแหน่ง วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้นะคะครูเรจะพานักเรียนไปเรียนเกี่ยวกับสถานที่สำคัญต่างๆในชุมชน การสร้างแผนผัง และการบอกตำแหน่งที่ตั้งนั่นเองค่ะ วันนี้ครูเรมีบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ โครงการแท็บเล็ต พี ซี เพื่อการศึกษาไทย หรือเรียกสั้นๆว่า โอ ที พี ซี มาให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ ให้เด็กๆตั้งใจชมวิดีโอนี้นะ แล้วตอนสุดท้ายครูเรจะมีกิจกรรมสนุกๆให้ทำร่วมกันค่ะ
แผนผังบอกตำแหน่ง สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ยังจำกันได้ไหมคะ ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้เรื่องประเภทของแผนที่กันไป เราลองไปทบทวนกันสักนิดนะคะ
เอาละค่ะน้องๆ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องแผนผังบอกตำแหน่ง สิ่งแรกที่เราต้องทราบ คือความหมายของคำว่าแผนผัง แผนผังคือการย่อส่วนสิ่งต่างๆ บนพื้นที่ขนาดเล็ก เช่นห้องเรียน โรงเรียน ห้องสมุด ลงบนกระดาษหรือวัสดุอื่น เพื่อให้ทราบที่ตั้งของสิ่งเหล่านั้นได้ทั้งหมด เมื่อมองจากมุมสูงค่ะ ตอนนี้น้องๆ ก็ได้ทราบกันไปแล้วว่าแผนผังคืออะไร คราวนี้เราจะไปเรียนรู้การเขียนแผนผังเกี่ยวกับสถานที่สำคัญในชุมชนกันนะคะ ร่วมด้วยช่วยคิด
ก่อนจะเขียนแผนผังเกี่ยวกับสถานที่สำคัญได้นั้น สิ่งแรกที่ต้องรู้คือ สถานที่สำคัญในชุมชนว่ามีอะไรบ้าง อยากให้น้องๆ ออกมาบอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ ว่าสถานที่สำคัญในชุมชนมีสถานที่ใดบ้าง ถ้าพร้อมแล้วออกมาบอกเพื่อนๆได้เลยค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ ตอบกันได้หรือเปล่า เรามาดูเฉลยกันนะคะ สถานที่สำคัญในชุมชน ได้แก่ บ้าน ซึ่งถือเป็นที่อยู่อาศัยของคนในชุมชน ถัดมา โรงเรียน ซึ่งเป็นสถานที่อบรมสั่งสอนให้นักเรียนมีความรู้ ถัดมาค่ะ โรงพยาบาล หรือสถานีอนามัย คือสถานที่ใช้รักษาผู้ป่วยในชุมชนค่ะ ถัดมา วัด ถือเป็นสถานที่ที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆ ถัดมา ตลาด เป็นสถานที่ที่ใช้ซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า ที่ว่าการอำเภอ เป็นสถานที่ให้บริการเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์ การเสียภาษี การจดทะเบียนขออนุญาตต่างๆ สถานีตำรวจ เป็นสถานที่สำหรับร้องทุกข์ ช่วยเหลือคนในชุมชน ที่ทำการไปรษณีย์ เป็นสถานที่สำหรับใช้รับส่งจดหมาย พัสดุไปรษณีย์ โทรเลข ข่าวสารต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกในชุมชน สนามเด็กเล่น เป็นสถานที่ที่เด็กๆในชุมชนใช้เล่นร่วมกัน เหล่านี้เป็นสถานที่คร่าวๆของชุมชนหนึ่งชุมชน เอาละค่ะ เมื่อทราบแล้วว่าสถานที่สำคัญในชุมชนมีอะไรบ้าง ต่อมาให้น้องๆเตรียมกระดาษดินสอและไม้บรรทัดกันได้เลยค่ะ เตรียมอุปกรณ์เสร็จกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ขั้นตอนต่อมา เรามาเรียนรู้ถึงสัญลักษณ์ที่จะใช้เขียนแผนผังกันนะคะ โดยก่อนการเขียนแผนผังนั้น เราจำเป็นต้องใช้ทิศเป็นส่วนประกอบในการเริ่มแต่ละตำแหน่งนะคะน้องๆ โดยเริ่มจากทิศเหนือ เราจะเริ่มจากสี่เหลี่ยม เราจะใช้สี่เหลี่ยมแทนสถานที่ต่างๆ เช่น โรงเรียน โรงพยาบาล วัด เป็นต้น ส่วนขนาดของสี่เหลี่ยม เราจะอ้างอิงจากสถานที่จริงนะคะ เช่น โรงเรียนใหญ่กว่าโรงพยาบาล ดังนั้น สี่เหลี่ยมของโรงเรียนก็ควรจะมีขนาดใหญ่กว่าสี่เหลี่ยมของโรงพยาบาลนะคะ นอกจากสี่เหลี่ยมแล้ว น้องๆก็อาจจะใช้รูปทรงอื่นๆ เช่น วงกลม สามเหลี่ยม เส้นตรง เพื่อใช้แทนถนนหรือสถานที่ต่างๆในชุมชนได้นะคะ
และนี่เป็นภาพตัวอย่างของแผนผังอย่างง่ายๆภายในชุมชน เดี๋ยวเรามา
อ่ะเด็กๆคะเรามาช่วยกันสรุปสิคะลูกว่าแผนผังคืออะไร แผนผังคือการย่อสิ่งของต่างๆลงในสิ่งของหรือลงในพื้นที่ที่มีขนาดเล็กลง เราสามารถใช้รูปทรงเรขาคณิตต่างๆแทนสถานที่นั้นๆ โดยใช้ขนาดให้มี ขนาดที่แตกต่างเล็กกลางใหญ่แตกต่างกันไปใช่ไหมคะอ่ะ งานที่นักเรียนจะได้ทำในวันนี้คือ ให้นักเรียนสร้างแผนผังของโรงเรียนของเราลงในใบงานที่ครูเลเตรียมเอาไว้ให้นะคะ ถ้าเด็กๆยังนึกไม่ออกครูเลมีตัวอย่าง แผนผังของโรงเรียนของเรามาให้ชมค่ะอ่าอันนี้คือตัวอย่างแผนผังของโรงเรียนของเราที่ครูเลสร้างขึ้นนะคะ เป็นยังไงลูก เมื่อทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะ